สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากให้ผู้บริหารอยู่กลางอะ
ให้บริหารด้วย
ผู้บริหารเข้ากลางลูกเชิญค่ะเชิญ โอเคแล้วก็ประกบ แล้วก็
ใกล้ๆกันหน่อย
กระเถิบเดินหน้านิดนึงนะคะ
อ่า พ้นเข้าไปลูก
พร้อมนะคะ
อ่ะพร้อมนะ
พร้อมนะค่ะ
อ่ะอยากให้คุณบอยพูดถึงงานวันนี้มันเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ไรใช่ไหม
ได้ครับก็วันนี้ถือว่าเป็นงานที่ประสบความสำเร็จมากครับนะได้รับเสียงตอบรับนะครับที่ ดังมากนะครับจากแฟนคลับของน้องเจมีไนน์น้องโฟร์ทนะครับมีความสุขมากครับวันนี้
อ่า
กับการตัดสินใจเลือกน้องๆทั้งสองคนมาเป็นพรีเซนเตอร์อะค่ะอันนี้เราทำไมถึงได้เลือกน้องมาเป็นพรีเซนเตอร์คะ
ครับ น้องๆคือตัวแทนของคนรุ่นใหม่นะครับนะที่มีความรักสัตว์นะครับแล้วก็รักน้องแมวอย่างแท้จริงนะครับผมเชื่อว่าน้องทั้งคู่เนี่ยจะเป็น แรงขับเคลื่อนนะครับที่สำคัญที่ทำให้คนรุ่นใหม่เนี่ยสนใจมาเลี้ยงสัตว์มากขึ้นโดยเฉพาะน้องแมวนะครับแล้วก็ขอบคุณที่น้องทั้งสองท่านเนี่ย ช่วยโปรโมทนะครับผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างเน็กโกะนะครับเป็นอย่างดีเสมอมาครับขอบคุณมากครับ
ในส่วนของคุณไว้อะคะหลังจากนี้เราจะมีการจัดกิจกรรมยังไงที่แบบว่าร่วมกับน้องทั้งสองคนบ้างอะคะ
ครับแน่นอนครับก็วันนี้เปิดตัวไปแล้วนะครับก็มีมินิซีรีส์ติดตามไปได้ทางออนไลน์นะครับแล้วก็อย่างที่บอกจะมีกิจกรรมปลายปีเป็นแคมเปญที่ไปเที่ยวต่างประเทศกับน้องครับชิงโชคให้ผู้โชคดีได้ร่วมสนุกกัน
ทีนี้มาถึงน้องๆบ้าง
ครับ
ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์รู้สึกไงบ้างคะเจมีไนน์ก่อนเลย
โอ้โห รู้สึกก็เป็นเกียรตินี่แหละครับ ดีใจมากๆครับ เพราะว่าก็แมวก็เป็นอีกสัตว์เลี้ยงหนึ่งที่เป็นดังมากๆ แล้วผมอ่ะก็อยากเลี้ยงมาตั้งนานแล้ว แต่ว่าไม่ได้มีโอกาสเลี้ยงเลย แล้วผมเลยรู้สึกว่า เออเนื่องในโอกาสเนี้ย ผมรู้สึกเหงาๆอยู่ที่บ้านคนเดียวใช่ไหม ก็อยากมีใครมาคอยชุบหัวใจ คอยมา คอยมาอ้อน คอยมาอะไรอย่างงี้ ก็เลยเนี่ยได้น้องแมวมาครับ จูมูครับ ทำหน้าที่ได้ดีครับ แต่บางทีก็อาจจะดื้อซนไปหน่อยเหมือนผมไม่เยอะเกินไปหน่อย <laughs> แต่ก็น่ารักครับน่ารัก
แล้วสองคนนะคะ
โฟนลูก
ครับก็ดีใจมากครับที่ แมวของเรามีเนโกะมาคอยช่วยดูแลครับก็ทำให้แมวของเราสุขภาพดีแล้วก็ขนสวยตาใสปิ๊งครับแล้วก็ คิดว่าอยากเป็นตัวแทนแล้วกันสำหรับคนรุ่นใหม่อะไรเงี้ยที่แบบว่ายังไม่ลองเปิดใจเลี้ยงสัตว์อะไรเงี้ยอยากให้ลองเลี้ยงแมวดูครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ารักมากครับอยากให้ทุกคนลองเปิดใจ
อยากให้สองคนแชร์วิธีการเลี้ยงแมวสไตล์เรา
เออ
วิธีการเลี้ยงแมวใช่ไหมครับ
อ่ะ
อันดับ
อ่ะ
แรกที่สำคัญอยู่แล้วเนโกะ
นี่
ใช่ต้องกินเนโกะครับ
ต้องมีอาหารที่ดี
อย่างที่สองผมคิดว่าเวลาครับการเอาใจใส่ ที่จริงเลี้ยงแมวก็เหมือนเลี้ยงคนแหละครับต้องเอาใจใส่แล้วก็ให้เวลามันอะไรเงี้ยให้ความรักครับ
เจมีไนน์
ครับ
สไตล์การเลี้ยงแมวถ้าหลอดเรา
ก็อย่างแรกก็ขาดไม่ได้นะครับ อย่างที่โค้ชพูดไปเลยครับเนโกะครับ อาหารดีๆนะครับ แล้วก็ ผมว่าต้อง เรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องให้ความรักเหมือนกับที่เรารักลูกเรารักคนเรารัก พ่อแม่อะไรอย่างนี้เลยอ่ะใช่เพราะว่ามันก็ถือว่าเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราแล้วก็เป็นหนึ่งในครอบครัวของเราแล้วเราก็ต้องดูแลให้ได้ดีที่สุดครับเพราะว่านี่ก็เป็นสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่น่ารักมากๆครับ
ให้ผู้บริหารช่วยฝากหน่อยค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์
ฝากผลิตภัณฑ์แล้วก็กิจกรรมที่จะเกิดขึ้น
ใช่
ได้ครับก็อาหารแมวเน็กโกะนะครับเป็นอาหารแมวเกรดพรีเมียมนะครับเราใส่ใจในเรื่องของคุณภาพมาตลอดนะครับเราใช้วัตถุดิบจากปลาทูน่าชั้นดีที่คนกินนะครับแล้วก็เรามีความตั้งใจที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารแมวเน็กโกะเนี่ยให้มีคุณภาพที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับเราจะมีการขยาย line product นะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารfunctional food หรือว่าอาหารรักษาโรคนะครับคุณบอยเชิญ
ครับก็ฝากพรีเซนเตอร์น้องทั้งสองคนด้วยนะครับ ตัวแทนของคนรุ่นใหม่รักแมวนะครับแล้วก็เน็กโกะก็จะมุ่งมั่นพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพตอบโจทย์ผู้เลี้ยงแมว
ครับ
ทุกคนเลยครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวขอ insert แป๊บนึงนะคะ ค่ะ insert เสร็จแล้วบอกนะคะ